มาแล้วค่ะ แม่เกดค่ะ
น้องบัวค่ะ
วันนี้แม่เกดกับน้องบัวนะคะ จะมารีวิวขนม DIY จากเซเว่นค่ะ ขนม DIY เซเว่นที่จะมารีวิววันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ DIY My Donut ค่ะ
ยังไม่ขอดู
น้องบัวกำลังวิเคราะห์อยู่ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ต้องใส่ น้องบัวต้องการตัวน้ำอีกชิ้นหนึ่ง
แต่ก่อนไปดูต้อง
กดไลค์กด subscribe ให้แม่เกดแล้วก็น้องบัวด้วยนะคะ
และเพิ่ม อุ้ย ถ้าผมหลุด และสามารถติดตามแม่เกดกับน้องบัวได้อีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook Fanpage Mommy Bua ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยไหม
กันเลย
ไปดูกันเลย ในกล่องนะคะ เขาก็จะมีอะไรคะ มีพิมพ์มาให้1อัน ซึ่งตัวถุงนะคะ สามารถเอาไปใช้ตกแต่งได้นะ กล่องตัวนี้ก็สามารถทำเป็นร้านโดนัทได้เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็มีครีมให้4อัน มีที่โรยอีก1อัน มีเยลลี่นะคะ
หนูชอบกินเลดี้
ชอบกินเยลลี่เหรอคะ ชอบมากไหมคะ
เมื่อคืนนั้นหนูกินผลไม้ด้วย
กินผลไม้ไหน บอกเพื่อนๆน้องบัวกินผลไม้อะไรคะ
ยังไม่กินผลไม้ที่โรงเรียน
หรอ น้องบัวชอบกินผลไม้อะไรที่สุดคะ
หนูชอบกิน
อะไรงั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อน
ต้องแยกกัน
ค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ พิมพ์ก็จะมีทั้งหมด6พิมพ์นะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้อีก1ชิ้นค่ะ
แม่ หนูชอบกินอันนี้
อ๋อ น้องบัวชอบกินเกล็ดช็อกโกแลต เอาละค่ะ งั้นคราวนี้เราไปเริ่มทำกันเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ
ต้องไปใช้ดูเย็น
เขาบอกว่าให้เราเอาตัวครีมช็อกโกแลตอะค่ะ ไปแช่ในน้ำอุ่นก่อน เพื่อเป็นการ warm ให้มันเหลวๆนะคะ โอเค แม่เกดจะใส่นี่ค่ะ นี่น้ำอุ่นนะ แม่เกดใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าทิ้งไว้ประมาณ2นาทีค่ะ ครบ2นาทีแล้ว เดี๋ยวแม่เกดกับน้องบัวจะมานวดครีมช็อกโกแลตให้มันนิ่มแล้วเตรียมเทลงไปเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
พอแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
แม่เอาอันไหนก่อน
น้องบัวเอาไหนก่อนก็ได้ค่ะ
น้องบัวจะ
ค่ะ บีบบีบบีบ โหต้องออกแรงขนาดนั้นเลยเนาะ ออกแรงมากไหม บีบยังไงคะ
ก็
บีบ อ๋อ บีบ มันต้องบีบแรงขนาดนี้เลยนะคะ โห เหมือนหักเลยนะคะ เขาให้นวดค่ะ ให้บีบบีบ แค่บีบบีบ แค่นี้พอค่ะ อ่ะบีบครบยัง
แม่ แม่พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ต้องเริ่มจากสีส้มก่อน
โอเค ได้เลย
แม่กัน
ใช้กรรไกรต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ
ถ้าไม่มี
มันก็จะอันตรายค่ะ น้องบัวบีบใส่เลย
หนูขอ
งั้นแม่เกดขอเป็นสีช็อกโกแลตนะ
เอา โอเค
ไหนมาข้างนึงแม่ทำด้วยดิ บีบออกไหมคะ โอ้ จากลงกิน ข้าวผัดแหละ <laughs> ข้าวผัดตลอดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าระหว่างทำไปจะได้โดนัทกี่ชิ้น
แม่อร่อยอ่ะ แม่อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
แต่ อันนี้เหรอมันจะเป็นผลไม้นะ
เป็นเกล็ดช็อกโกแลต
มันแต่ช็อกโกแลตนะ
ค่ะ อ้าว ร่วงเลย ของน้องบัวจะเป็นแผ่นๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในน้ำอุ่น อยู่ในน้ำอุ่นแล้วก็ไม่ได้วอร์มนานพอค่ะ แต่อย่างที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะ มันจะเหลวๆหน่อย มันสามารถละลายได้เนาะ กดลงไปเลย อันนี้แม่เกศกับน้องบัวทำเสร็จแล้ว ได้มา5ชิ้นค่ะ แต่สำหรับน้องๆที่ไม่ได้แอบกินระหว่างทางเหมือนน้องบัวนะคะ แม่เกศคิดว่าน่าจะได้เต็มพิมพ์6ชิ้นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเหลือด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปทำไงก่อนนะคะ
ต้องไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กลับมาแล้วก็มันจะแข็ง
อ๋อ แล้วก็ค่อยมาตกแต่งใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค งั้นน้องบัวไป เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ
น้องจะไปเข้าตู้เย็นชั้นล่างนะ
ค่ะ โอเค ได้ กินแล้วอย่าลืมอะไรคะ
เร็ว
เพราะว่าเดี๋ยวฟันผุ ฟันผุ นี่นะคะ เป็นโดนัทที่เราทำไว้เมื่อวานนี้ พอเราแช่แข็งออกมาแล้ว จะได้เป็นแบบนี้เลย สวยไหม โอ้แต่แม่เกศอัดไม่เต็มเนาะ มีรูๆด้วย นี่ค่อยสวยขึ้นมาอีก นี่ชิ้นที่3 อันนี้ก็สวย โอ้โห อันนี้ก็สวย สวยทุกอันเลยอะสี แต่ข้างหน้าเป็นแบบนี้แล้วเนียนมาก ฉะนั้นตอนที่น้องๆใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ ต้องกดลงไปแน่นๆนะ เอาล่ะ เสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องบัวเขาจะมาตกแต่งหน้าโดนัทค่ะ น้องบัวก็เอาช็อกโกแลตโรยไงคะ บอกเพื่อนๆน้องบัวจะแต่งหน้าเค้กแล้วนะคะ โอ
มัน้ต้องรออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ต้องรออย่างนี้
ไหนเอาเยลลี่วางยังไหม ไหนบอกเพื่อนๆเยลลี่ต้องวางยังไง
เย็บ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้โห สีสวยมากเลย อ่ะ น้องบัวโรยช็อกโกแลตต่อ เอาช็อกโกแลตใส่ลงไปเลย อุ๊ย ถ้าใช้เทเดี๋ยวมันจะหกหมดไง ใช้ช้อนแหละดีแล้ว
อันนี้ยังไม่เท แม่พอแล้วพอแล้ว
สวยนะ สวยมาก เอา
เอาไเลือกเอาอันนี้
น้องบัวจะกินอันไหนคะ โอ้โห ใส่ไปทั้งชิ้นเลยอะ เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
โอเค บอกเพื่อนๆ กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะ
กินแล้วอย่าลืมแม่ค่ะ